นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เรียนประธานคณะกรรมการ คณะกรรมการประเมินผลการดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2567 ที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสุพัฒตรา วงศ์เสนา ขอนำเสนอผลการดำเนินการตามข้อตกลงในรอบการประเมินปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2567 ดังนี้ ผู้รับการประเมิน นางสุพัฒตรา วงศ์เสนา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านดอนดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ประเภทห้องเรียนที่จัดการเรียนรู้ ห้องเรียนวิชาสามัญ หรือวิชาพื้นฐาน ข้าพเจ้าได้แสดงเจตจำนงในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กับผู้อำนวยการสถานศึกษา บัดนี้การพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว จึงขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน มีภาระงานเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 รวมทั้งหมด 27 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 รวมทั้งหมด 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ดูปู บิดา ปะอีกาดูปู บิดาดูอีกา
ความต้องการเขียนมีมากขึ้น กว่าจะไปสลักหินออกมาเป็นแผ่นแล้วเอามาตอกสลักคงไม
งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
Bag Bag Mat Jam Jazz Math Math.
Very good. ข้าพเจ้ามีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนดคือ มีชั่วโมงสอนตามตารางสอนไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จำนวนชั่วโมงภาระงานขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ข้าพเจ้า นางสุพัฒตรา วงศ์เสนา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่และความรับผิดชอบ และลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู และมีภาระการสอนเป็นไปตามกคศกำหนด มีการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามมาตรฐานวิทยาฐานะ มีความสามารถและทักษะในการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ โดยแสดงให้เห็นว่าเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการคิด ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง การแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น เพื่อให้คุณภาพการจัดการเรียนรู้สูงขึ้น พัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ดังต่อไปนี้ 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ การศึกษา วิเคราะห์สังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน และการอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีผลการประเมินสูงกว่าระดับที่คาดหวัง
What would you like to eat? I would like to eat hamburger. What would you like to I would like to drink milkshake.
2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ มีผลการประเมินสูงกว่าระดับที่คาดหวัง
ไปเลือกกินเลย
3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องทั้งรูปแบบการอบรมแบบปกติและออนไลน์ การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีผลการประเมินสูงกว่าระดับที่คาดหวัง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้เกมภาษาอังกฤษ Game Based Learning เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เรื่อง Daily Routine ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ออกแบบการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน และการเขียนภาษาอังกฤษ โดยใช้เกมภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีการผลิตสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย มาพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน ภาษาอังกฤษของนักเรียน สร้างสถานการณ์ และสิ่งแวดล้อมให้ผู้เรียนได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษอย่างต่อเนื่อง และใช้สื่อการสอนที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วยังช่วยเสริมทักษะการเรียนรู้ตามความเหมาะสมของนักเรียนรายบุคคล และนำผลสะท้อนในการทำแบบฝึกหัด บันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำข้อมูลที่ได้พัฒนาผลการเรียนรู้ให้นักเรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผลปรากฏว่ามีผลการประเมินสูงกว่าระดับที่คาดหวังดังนี้ เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านดอนดู่ ร้อยละ 100 ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านดอนดู่ ร้อยละ 100 สามารถปฏิบัติกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษ โดยใช้เกมภาษาอังกฤษได้มากยิ่งขึ้น เชิงคุณภาพ ได้เกมภาษาอังกฤษที่ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านดอนดู่ มีการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษได้มากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้า นางสุพัฒตรา วงศ์เสนา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่เสียสละเวลาอันมีค่ายิ่งของท่าน มาประเมินผลการปฏิบัติงาน เยี่ยมเยือน และให้กำลังใจในการปฏิบัติงานค่ะ ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำติชมของคณะกรรมการทุกท่าน เพื่อพัฒนางาน พัฒนาตนเองต่อไป ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ